ท่านจะมีรายได้จากงานเดิม และงานใหม่หรืองานเสริม สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตรีศิษย์โหรฟันธง วันนี้จะมาทำนายดวงชะตา ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ในช่วงระหว่างวันที่ 2 ถึง 8 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2568 การเงิน ท่านจะมีรายได้จากงานเดิม และงานใหม่หรืองานเสริม แต่จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการศึกษา หรือค่าใช้จ่ายในการดูแลครอบครัว ควรบริหารจัดสรรอย่างรอบคอบ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินจรในราศีตุล ภพพันธุได้ตำแหน่งนิจ จรร่วมดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ และพันธุ เป็นคู่สมพล และดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการเงินยังจรร่วมดาวพุธ เจ้าเรือน ศาสชะและวินาศ เป็นคู่วิชาการ อาจารย์อยากจะแนะนำให้ท่าน บูชาเหรียญเทวดา พระพฤหัสบดี และใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบเป็นประจำ เพื่อ ความเป็นสิริมงคล เสริมโชคเสริมลาภเพิ่มความสำเร็จ การงาน แม้จะมีปัญหาให้ต้องคอยแก้ไขแต่ก็สามารถจัดการได้ มีโอกาสขยายกิจการหรือเพิ่มงานใหม่ ควรศึกษาหาความรู้เพื่อเพิ่มโอกาสให้ชีวิต นำพาความสำเร็จมั่นคง ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงาน และปุตตะจรในราศีพิจิกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ความรัก ท่านที่มีคู่ ช่วงนี้ต้องระวังคนรักจะมีเกณฑ์ เจ็บป่วย หรือคนรักเดินทางไกลไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ท่านที่ยังโสด ชีวิตช่วงนี้กำลังรุ่งโรจน์ทั้งเรื่องการงานและความรัก ดาวเสาร์ เจ้าเรือน ปัตตนิ คนรัก จอในราศีกุมภพมรณะ ดาวศุกร์ดาวแห่งความรัก จรในราศีตุลภพพันธุได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี สุขภาพ ระวังจะมีปัญหา เรื่องฟัน หรือบาดเจ็บบริเวณหน้าแข้ง ควร หมั่นให้ทันตแพทย์ดูแลสุขภาพช่องปาก และการเดินเหิน ควรระมัดระวังจะสะดุดหกล้ม ดาวเสาร์ จรในราศีกุมภพมรณะ ท่านที่สนใจ อยากเข้ารับฟังการทำนายดวงชะตาในแต่ละวันเกิด ในทุกสัปดาห์ ท่านสามารถติดตามพวกเราได้ ในสื่อโซเชียลหลายๆช่องทาง จะมีนักพยากรณ์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำนายดวงชะตา ในแต่ละวันในทุกสัปดาห์ สวัสดีครับ